สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้จีกะมาไลฟ์สดกะบ่แม่นไลฟ์สดกะ ออกมาเปิดคลิปคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ กะจีก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ เพื่อที่จะให้จีเดินหน้าสู้ต่อไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดินหน้าสู้ต่อไป นับมื้อนับเว็นแล้วพี่น้อง นับมื้อนับเว็นที่จีจะได้กลับไปหาพ่อหาแม่ที่อยู่ NongKhai จ้ะ หาแม่จ้ะ หาพ่อ แต่ว่าพ่อเสียไปแล้ว ความในใจของจีหมายถึงหาพ่อหาแม่ จะได้ไปเฮ็ดบุญให้พ่อจ้ะพี่น้องจ๋า จะได้ทำบุญให้พ่อเนาะ อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย บาตรข่อยก็บ่ได้ใส่พี่น้อง อยู่นี่บ่มี อยู่นี่บ่มีพระมาบิณฑบาตยามมื้อเช้า จีก็เลยบ่ได้เฮ็ดบุญให้พ่อ จีก็ถึงบอกว่าดีใจที่จะได้ไปหาแม่ ไปหาพ่อ ทำบุญให้พ่อ จะได้ไปวัดเข้าวัดเนาะ กะมื้อนี้กะบ่มีหยังดอกพี่น้องจ๋า วันนี้จีก็จะมาขอบคุณเนาะ กะประเด็นกะมีอยู่ว่า กะเดี๋ยวค่อยขอบคุณเนาะ จีจะมาเล่าเรื่องให้ฟังก่อน เล่าเรื่องที่ว่าจีไปซื้อที่ดิน ซื้อที่ดินแปลงหนึ่งเป็นที่ สปก. เป็นที่ สปก. เป็นที่นา แล้วทีนี้เผอิญซื้อที่น่ะ เจ้าของที่ขายให้เรา เราก็เลยได้ซื้อไปประมาณเกือบ 3 งาน 3 งานหั่นละพี่น้อง เกือบไร่ 3 งานหั่นละ ประมาณ 3 งาน ในราคางานละ 75,000 เนาะพี่น้อง สองงานกะตกเป็น 14,000 15,000 บ่ เอ้ย บ่แม่น เจ็ด <laughs> เว้าผิด 75,000 75,000 งานหนึ่งกะ สองงานกะตกไป 140,000 บ่ 140,000 150,000 ตกไปประมาณ 150,000 เออ ประมาณนั้น สองงาน สามงาน แต่ว่าหากเผอิญ จีรู้จักกับคนที่จีซื้อที่ เพิ่นก็เลยให้จี ให้พ่อจีอะ ก็เลยไปวัดที่เอา เพิ่นก็เลยวัดเอาตามใจชอบว่าซั่น แต่ว่าหากกะวัดได้ เพราะว่าเป็นคล้ายๆ กับว่าเป็น เป็นพ่อฮัก เป็นพ่อฮักของจีเนาะ เป็นพ่อฮัก เพิ่นก็เลยขายที่ให้จ้ะ ก็ได้ในราคา 140,000 บ่ 140,000 150,000 140,000 ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ที่นั้นมา แล้วก็ปลูกบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ปลูกบ้านเสร็จแล้วพี่น้อง กะ แล้วทีนี้บังเอิญจีไปซื้อที่น่ะ ไปซื้อที่เกินที่ของไอ้พ่อเสี่ยวจีเนาะ จีก็ซื้อที่เกินไปคันแทนาหนึ่งเนาะ คันแทนาหนึ่งน่ะพี่น้อง กับประมาณเกือบ 60 เมตรเหรอ ไม่ถึงไอ้นี่เนาะ ประมาณ เออ บ่แม่น เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เกือบเมตรหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่งบ่ เมตร ประมาณเมตร เมตรนั่นล่ะพี่น้อง ก็ประมาณกะว่าย่างได้เกือบเมตร แล้วบังเอิญมันเลยไปนิดเดียว จีก็ไม่รู้ เพราะว่าเป็นคนจ่ายตังค์ จีไม่รู้ แต่คนที่รู้คือเจ้าของที่กับพ่อเนาะ แต่พ่อก็ไม่รู้ <laughs> พ่อก็นึกว่าคันแทนาน่ะเป็นแดนเป็นเขตอยู่แล้ว ก็เลยซื้อที่ไปจนถึงจุดนั้นเนาะ แล้วก็ไปซื้อที่อะไรเสร็จแล้ว เราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ ก็ซื้อที่เสร็จแล้ว ทีนี้พอซื้อที่เสร็จ จีก็คิดอยากจะถมดิน ถมที่ จีก็ถมไปถึงคันแทนาเลยนะ ข้างหลังนะคะ ไม่เกี่ยวข้างๆ ข้างหลังเนาะ ข้างหลังบ้าน ข้างหลังที่เป็นข้างหลัง จีก็ซื้อที่ไป มันก็ถมที่ไปถึงคันแทนาเลย จนสุดคันแทนา คันแทนามันจะมาทางนี้ใช่ไหม มันจะถมที่ให้มันสุดๆ ตรงเนี้ย ตรงเขตช่วงนี้เลย มาทางบ้านจีเลยเนาะ ส่วนเขตคันแทนาฝั่งหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยเนาะ แต่จีไม่ได้ถมถึงแค่นี้ จีถมมาถึงแค่นี้ เออ แล้วถมเกิน จีก็ไม่รู้ พ่อจีก็ไม่รู้ว่าเขตอ่ะมันเขตใคร หรือมันทำแค่เป็นคันแทนาขึ้นมาให้เราเดินตามทุ่งนาเฉยๆ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ ประเด็นก็ประมาณนี้ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งจีเดินถ่ายคลิปกับแม่ ไปหาขุดปูขุดหอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลังบ้าน เผอิญเดินไปเดินมา มันที่หลังบ้านมันก็ไม่มีปูมีหอยมีอะไรให้เราขุดเนาะ เพราะว่ามันแห้งแล้ง ช่วงนั้นแห้งแล้งมาก จีก็เลยเดินไปจนถึงเพื่อนบ้าน ไปถึงเพื่อนบ้านเห็นเพื่อนบ้านเขาสร้างบ้านเหมือนกัน จีก็เลยเดินไป เดินไป เดินไปกับแม่สองคน พอเดินไปแล้วจีก็เผอิญไปเจอกับเจ้าของที่นา ที่นาคันแทนานะ แล้วทีนี้จีเดินไปจีก็เลยพูดว่า โอ้ คือสร้างบ้านหลังงามแท้เนาะ เออ เพิ่นก็ว่า โอ๊ย ก็บ่งามเท่าของเจ้าดอก ว่าซั่น ก็เลยขอบคุณค่ะเนาะ พอเว้าแค่นั้นล่ะ เจ้าของที่เพิ่นก็เลยว่า ผมสิบอกหยังครับ ผมก็บ่อยากให้ยากเนาะ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า ผมก็ไม่อยากให้ยาก ว่าซั่น เว้าภาษาลาวกันเนาะ ผมก็บ่อยากให้ยากเด้อครับ อันที่เจ้าถมมาหั่นน่ะ ที่เจ้าปลูกเลยจากคันแทนาน่ะ มันเป็นที่ของผมเด้อครับ ผมเฮ็ดคันแทนานั่นเป็นแดนของผม แต่ว่าหากผมเฮ็ดเป็นทางย่าง แต่ว่ามันเป็นแดนของผม เจ้าเลยเขตเด้อ ว่าซั่น เจ้าเลยเขตเด้อ ว่าซั่น ผมก็บ่ให้ยากดอก แล้วจีก็พูดทีนี้ จ้า จีก็เพิ่งฮู้นี่ล่ะ ว่าซั่น จีก็เพิ่งรู้นี่แหละ จีก็เลยไม่รู้จะทำยังไง จีก็เลยบอก จีก็เพิ่งรู้นี่แหละ เออ ถ้ายังไงจีก็ไม่ให้ยากเหมือนกัน เออ มีอะไรก็คุยกัน ถ้าจะให้จีเสีย จีก็เสีย พูดมาเลย อย่างเงี้ย พอจีพูดอย่างนั้นน่ะ เขาก็ไม่มาหาจี ไม่มาพูดคุยอะไรกับจีนะ ทั้งๆ ที่บ้านก็ไม่ได้ไกลกันนะ ประมาณ 500 เมตร ประมาณนั้นแหละเนาะ 500 เมตร หรือ 100 เมตร ประมาณนั้นแหละ ก็ไม่ได้ไกลกันนะ <laughs> เขาก็ไม่มาหาจี จีก็ไม่รู้จะไปพูดยังไงเนาะ เพราะว่าจีเป็นไม่ใช่ผู้เสียหาย จีก็เลยบอก โอ้ คุยกับแม่ แม่ เพิ่นคือบ่เห็นมาหาเฮา เพิ่นคือบ่มาคุยกับเฮา คันว่าเฮากินที่เพิ่น คันสมมุติว่าเพิ่นสิเอานำเฮาเท่าใดก็ว่ามา ว่าซั่น จะเอา 3-4 พัน 5,000 ก็ว่ามา ก็ว่าจั่งซี้เนาะ จีก็พูดกับแม่อย่างนี้ พูดไปพูดมาแกก็ไม่มานะ ก็รออยู่งั้นอะ ที่จีกลับบ้านไป 4-5 เดือนน่ะ จีก็รอ รอแก แกก็ไม่มาจนแกสร้างบ้านแกเสร็จนั่นแหละ แต่แกไม่ได้ทำแบบดีอะไรมาก แค่พออยู่เนาะ ยังไม่ได้ทาสี ยังไม่ได้อะไร แค่ทำแค่พออยู่ แต่แกก็ไม่มาหาจีสักทีเนาะ <laughs> จนจีลงมา จีลงมาสกอตแลนด์นี่แหละ พอลงมาสกอตแลนด์ก็จีก็เพิ่งได้ข่าว ได้ข่าวว่าแม่บอกว่า จี แม่จะมีหยังบอก ว่าซั่น แม่นหยังล่ะแม่ ข่าวดีคือข่าวร้าย แม่ก็บอกว่ามันก็ดี ก็บ่ดีก็ดีล่ะลูก ว่าซั่นเด้ ก็ข่าวดีนั่นล่ะลูก อันคนที่เฮาซื้อที่นำเพิ่นหั้นน่ะ เป็นเสี่ยวพ่อหั้นน่ะ เพิ่นว่า น้องเขยเพิ่นไปเว้าไปจ่ม ไปเว้าไปจ่มซุมื้อซุมื้อว่าซั่นเด้ เว้าจ่มดูโพด ว่าทางเฮาน่ะ ไปกินที่เพิ่น อันคันแทนาหนึ่งหั้นน่ะ ไปกินที่เพิ่น แล้วเพิ่นก็เว้าบ่เซาจักเทื่อว่าซั่นเด้ แม่ก็เลยบอกเจ้าของที่ คนที่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังน่ะ บอกว่า ข้อยกับลูกก็เว้าอยู่เด้ พวกข้อยก็บ่ได้ให้ยาก คันว่าพวกข้อยกินเกินที่พวกเจ้าน่ะ พวกข้อยก็ยอมอยากจะเสียให้อยู่ 4,000 3,000 4,000 5,000 ก็ว่ามา ว่าจั่งซี้ล่ะ ก็ว่ามา ว่าจั่งซี้ล่ะ ก็ไปวัดเบิ่ง ก็ว่ามา แล้วเพิ่นก็บ่มาจักเทื่อว่าซั่นเด้ ก็คุยกับปรึกษาคนที่จีซื้อที่ที่บ้านเนาะ ที่ สปก. ตรงนั้นเนาะ ทีนี้แม่ฮักกับพ่อฮักก็บอกว่า บ่เป็นหยัง ข้อยขี้คร้าน ข้อยรำคาญ เพิ่นเว้าดูโพด น้องเขยข้อยหั้นน่ะ เพิ่นเว้าดู เพิ่นมาจ่มซุมื้อซุมื้อ จ่มให้ข้อยฟังซุมื้อ ข้อยรำคาญ ข้อยก็เลยตัดปัญหาไป ว่าซั่นเด้ ตัดปัญหาไปว่า เทิงแฟนข้อยหั่นละ พ่อเสี่ยวจีเนาะ ก็พูดว่า เทิงแฟนข้อย แม่เสี่ยวกับพ่อเสี่ยวเขาก็คุยกันมาก่อนแล้วแหละ เขาก็ปรึกษากันแล้วแหละ พ่อเสี่ยวก็บอกแม่เสี่ยวว่า เฒ่า คันนั่นเฮาก็ตัดปัญหาไปซะ น้องเขยหั้นสิเอาจักบาท ไปวัดที่กันเรียบร้อยปะ ให้ไปวัดที่มันเรียบร้อยซะ พอวัดที่วัดอะไรเสร็จแล้วทุกคนก็จ่ายไป 5,640 เหรอ 5,640 นั่นแหละ พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยว แล้วทีนี้พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยวก็มาพูดให้แม่จีฟัง แม่เสี่ยวก็มาพูดให้ฟังว่า คุยกับตาเขาแล้วว่าพวกข่อยจ่ายให้แล้วยาย ว่าซั่น แม่จีก็บอก จ่ายหยังล่ะ ว่าซั่น จ่ายที่ล่ะ ที่ว่าที่ที่มันเกินมานั่นล่ะ พวกข่อยรำคาญที่น้องเขยนั้นเว้าดูโพด ว่าซั่น น้องเขยคุยบ่อย พูดบ่อยมาก ข่อยรำคาญ ว่าซั่น <laughs> ข่อยรำคาญ ข่อยตัดปัญหา ข่อยก็เลยจ่ายให้เจ้าไปซะ วัดที่วัดหยังข่อยก็วัดเรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าซั่น บ่ฮู้ แต่จำนวนที่อะ ที่วัดไปน่ะ มันเท่าไหร่จีไม่รู้ อันนี้แม่แกก็ไม่รู้ แม่จำไม่ได้ แต่รู้ว่าราคา ข่อยก็เลยจ่ายไป ไปวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าซั่นเด้ แม่เสี่ยวพูดกับแม่จีเนาะ วัดเสร็จเรียบร้อย จ่ายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ 5,640 เนาะ รวมทั้งที่ของน้องจีด้วยนะคะ ทั้งที่จีแล้วก็ที่ของน้องด้วย รวมแล้วก็เป็นงานนิดๆ <laughs> ก็เป็นงานนิดๆนั่นแหละ เพราะว่าจีกับน้องจีซื้อที่ของแม่เสี่ยวพ่อเสี่ยวของพ่อจีเนาะ ซื้อเสร็จก็จ่ายเสร็จวัดที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แม่เสี่ยวก็บอกว่าเจ้าอย่าเว้าไปเด้อว่าข่อยออกเงินให้เจ้าหั่นนะ ข่อยตัดปัญหาตัดรำคาญไป เจ้าบ่ต้องมาออกให้ข่อยดอก ข่อยออกให้ ข่อยตัดปัญหารำคาญไปซะ ว่าซั่นเด้ จีก็ได้ยินอย่างนั้น อุ้ย ทำไมแม่เสี่ยวกับพ่อเสี่ยวของพ่อจีแบบนิสัยดีมากเลยนะคะทุกคน ทั้งๆ ที่มันไม่ใช่หน้าที่ของแก แต่แกก็ต้องมาจ่ายตังค์ให้เรา จีว่าจีลงไปนี่จีจะซื้อของตอบแทนขอบคุณแกเนาะ ขอบคุณแม่เสี่ยวกับพ่อเสี่ยวอยู่ แต่ว่าหากจีไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขอบคุณ จียังไม่รู้เลยว่าจะขอบคุณด้วยอะไร แต่พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยวลาวก็นิสัยดีเด้พี่น้อง แล้วจีก็เป็นคน จีกับแม่จี พ่อจีก็เป็นคนดิ้นรนหาลูกค้ามาซื้อที่ให้ เพราะว่าแม่เสี่ยวพ่อเสี่ยวแกก็อยากจะขายที่ เพราะแกก็บอกว่าแกอยากได้มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านนั่นแหละ อยากมีเงินก้อน แต่แกก็ทำงานด้วยแหละ แกทำงานค้าขายนี่แหละ แต่แกบอกว่าอยากมาอยู่บ้านแล้ว เพราะว่าแกก็เลย อ่ะ ที่เราก็ไม่ค่อยได้ทำ มันปลูกข้าวไม่ดีก็เลยขายที่ตรงนั้น ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านเพิ่มมาอีกแล้วเป็นสองหลังคาเรือนเนาะ ก็เขาก็ถมดินถมที่เสร็จแล้วแหละ ทีนี้จีก็ โอ้ ดีใจจังเลย เห็นแม่พูดอย่างนี้ว่าแม่เสี่ยวแก แม่เสี่ยวพ่อเสี่ยวแกออกเงิน เสียสละออกเงินไปส่วนนั้นให้แล้ว 5,000 กว่าบาท 5,640 เนาะ จีก็เป็นอะไรที่โชคดีมากที่มีคนดีๆ แบบนี้เนาะ มีคนดีๆ จังซี่เข้ามาในชีวิต ก็จีคิดว่าแกก็รักพ่อจีมาก เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติกันนะ ทางพ่อเสี่ยว เป็นทั้งพ่อเสี่ยว เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติจีจริงๆ เลย แล้วก็เป็นแบบทุกอย่างเลย ก็เลยบอก เท่ากับว่าจีซื้อที่เนี่ย ซื้อที่ญาติของตัวเองนะคะทุกคน ซื้อที่ญาติของตัวเอง ไม่ได้ซื้อที่ของใครนะคะ เป็นญาติพี่น้องกันเลย แต่ญาติพี่น้องจีก็คิดว่าดีนะคะ เป็นญาติของฝ่ายพ่อนะคะทุกคน เป็นญาติพี่น้องของฝ่ายพ่อ จีก็ถือว่าโชคดีที่เจอคนแบบนี้เนาะ สรุปแล้วจีก็ที่ตรงนั้นน่ะ สรุปแล้วก็เป็นของจี เป็นของจีเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่รอ สปก. มาทำให้เปลี่ยนจาก สปก. มาเป็นโฉนดเนาะ จีก็จะรอเร็วๆ นี้แหละ เห็นเขาบอกว่า สปก. ที่ สปก. ที่ไหนเขาปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนทำจากที่นามาเป็น ปลูกบ้านหรือทำอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นเป็นโฉนดให้นะคะ เพราะว่าจีได้ยินมาเมื่อปีที่แล้วว่าจะขึ้นเป็นโฉนดให้จากสปกเนาะจีก็รอนะคะ รอรับ ข่าวดีนี้อยู่นะคะ รอเห็นข่าวดีที่จีจะได้โฉนดสปกเป็นโฉนดบ้านนะคะ จีก็หวังว่าจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้เนาะนี่นะคะที่จีมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่อง จีก็ ยังมีญาติเนาะญาติฝ่ายพ่อเป็นพ่อเซียวกะ นี่แหละค่ะมา จ่ายให้ในส่วนที่ไม่ใช่ของแกแต่แกก็มาจ่ายให้เนาะเป็น ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ ยังรัก และยังคิดถึงครอบครัวจีเนาะจีก็ดีใจจริงๆเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ จีก็ได้มาพูดอะไรที่ดีๆแล้วแหละสิ่งที่เราปลื้มมากๆเนาะจีก็ได้มาพูดแล้วแหละ เออเนาะจีก็คิดว่า จีไม่มีญาติพี่น้องจริงๆอะ จริงๆนะจีแม่จีน่ะญาติพี่น้องแม่จีพึ่งไม่ได้สักคนนะคะทุกคน จีถึงบอกว่าจีลงไปเนี่ยจีลงไปดูแลแม่ มีแม่คนเดียวเพราะว่าญาติพี่น้องฝั่งแม่ ไม่มีใครอาศัยได้เพราะว่ามีแต่คนที่แบบ ไม่อาศัยไม่ได้เลยสักคนเนาะ มีแต่คนฐานะไม่ค่อยดีอะทุกคนก็เลยบอกอาศัยไม่ได้จีก็เลยต้องไปดูแลแม่จีเองเนาะ โอเคคลิปนี้จีก็ขอบคุณมากๆจีขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ จีก็จะมาเล่าเรื่องนี่แหละ ที่พ่อเสี่ยว แม่เสี่ยว ต้องมา เสียสละจ่ายตังค์ให้จี 5,000 กว่าบาท 5,640 เนาะก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ที่ดินที่นี้จีก็ได้ที่ดินที่นี้มาเป็นของตัวเอง จีก็รอแค่วันนั้นวันที่รอคอยจากสปก.มาเป็นโฉนดบ้านนะคะจีรอวันนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะคลิปนี้จีขอตัวลาก่อนบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ